มาแล้วมาแล้วสวีดาสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับเราอยู่ในเกม Skull and Bones กันนะครับวันนี้เราจะมาล่าไอเคยักษ์กันครับ Zamaharibu ตัวนี้กันเลยโอเคเราจะปราบอย่างไรที่แน่นอนครับของที่ได้เพื่อเกาะที่เป็น OP หรือว่าดีที่สุดในเกมหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้ทดสอบนะครับพร้อมกันนั้นเดี๋ยวแถมบิ้วในการพิชิตเขาให้สักนิดหนึ่งแล้วกันเพื่อเป็นแนวทางนะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับใครที่จะเริ่มเล่นภารกิจนี้ เริ่มต้นภารกิจนี้นะครับเพื่อนๆสามารถแวะไปที่บอร์ด bounty ได้เลยครับจะมี job หรือว่างานที่มีชื่อว่า Jaw of Retribution นี่ครับที่เป็นรูปสัญลักษณ์ตัวของเขาเองเลยครับ เสร็จแล้วก็รับงานได้เลยครับของรางวัลที่ได้ก็คือเงิน 10,000 พร้อมกับกล่องปริศนาอีก1กล่อง เสร็จแล้วก็รับงานได้เลยครับรับเสร็จแล้วก็อย่าลืม tracking นะครับ พอเราเปิดแผนที่มาครับจะอยู่ด้านขวาล่างของแผนที่ครับ นี่บริเวณนี้เลยครับงานของเราห่างจากเกาะไปประมาณ3กิโลเกาะด้านล่างจะไปง่ายกว่านะ แต่ก่อนที่จะไปต่อสู้กับเขาแนะนำว่าให้มาโรยแป้งแถวนี้ก่อนนะครับ บึ้ม เรียบร้อยเราจะได้ stamina boost สักนิดหนึ่งครับ ในช่วงแรกครับผมอยากรู้ pattern หรือรูปแบบการโจมตีของเขาครับล่องไปดื้อๆอย่างนี้แหละครับล่องไปล่องมาก็ตายไปหลายรอบครับเพื่อดูแนวทางครับ ตัวใหญ่จริงๆครับใหญ่กว่าตัวเดิมที่เราเคยเจอฮะ เขาก็จะวิ่งผ่านเราไปครับเสร็จแล้วก็มุดน้ำ มุดดำดิ่งลงไปเสร็จแล้วก็จะกระโจนขึ้นมาครับ เรือนี้ damage ลดเข้าไปเกือบตายครับเสร็จแล้วครับถึงแม้เราจะฮิวเท่าไหร่ก็ไม่พอครับเขาก็จะโจมตีต่อปึ้ม เรียบร้อยจะเหลืออะไรครับวิ่งเข้าวิ่งออกเห็นรูปแบบเขาแล้วก็คล้ายๆตัวเดิมนะ เสร็จแล้วทุกอย่างทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับเราจะเก็บหนังของเขาทั้งหมด4ชิ้นนะครับเพื่อมาคราฟเกาะ Ouroboros กันครับ นี่เกาะตัวนี้เดี๋ยวไปลองให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะ ทีนี้เราก็เริ่มมาดูบิวกันดีกว่าครับ สำหรับภารกิจนี้นะครับผมเลือกเรือที่เป็นคาสโนครับที่มีชื่อว่าแวนการ์ดชอบตรง perk เขาครับเหมาะสมดีสำหรับงานนี้เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรายกโล่ขึ้นมาครับเรือนี้จะ Recovery ความแข็งแกร่งของโล่ของเราครับ 4% ทุกๆวินาทีเลยแถมกันนั้นครับยังเพิ่มความแข็งแกร่งของโล่เข้าไปอีกตั้ง 50% นะครับ ดังนั้นเมื่อเขากระโจนเข้ามาครับก่อนที่เขาจะกระโจนเราก็ยกโล่บังไว้เลยครับบังเสร็จเรือเราจะเจ็บน้อยพอเขาไปแล้วเราก็ยกโล่ขึ้นครับโล่เราก็จะ recovery แค่นั้นเองครับ ถัดมาก็จะเป็น armor ครับ เกราะตัวนี้ครับที่มีชื่อว่า Wrathful Ward ครับ ตัวนี้จะมีชื่อใกล้เคียงกับอีกตัวหนึ่งครับ ดูดีๆนะครับ หากดูไม่ดีอาจจะซื้อผิดได้นะครับ ทีนี้สำหรับตัวนี้ก็จะมี perk ครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรายกโล่ขึ้นแล้วเราโดนยิงหรือว่าโดนทำร้ายนะครับ เรือจะปล่อยควันพิษออกไป และทำ damage ได้ถึง 3,000 เลยนะครับ ดีกว่าปืนที่เรามีอีกครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพุ่งชนเรานะครับ ตอนที่เรากางโล่ครับเขาโดน damage ไปด้วย 3,000 เอาสิ ชนเราเราเจ็บเขาก็เจ็บด้วยแถมกันนั้นก็ลด stamina cooldown ลงไปอีก 10%นะครับสำหรับทีมงานของเราหรือลูกเรือของเรา ตัวนี้ก็ work ครับ work ใช้ประโยชน์จากการที่เขากระโจนเข้ามาใส่เรานี่แหละครับกางโล่สบายหน่อย เจ็บนิดนึงไม่เป็นไรครับ ทีนี้มาดูที่เฟอร์นิเจอร์ครับ เรือลำนี้ใส่ได้ 4 ชิ้นเท่านั้น เริ่มต้นที่ Water Tank ครับ ตัวนี้จะช่วยลด cooldown ของทีมงานเราครับ หรือลูกเรือเราลง 50%ขณะที่เรายกโล่ขึ้นนะครับ และก็เพิ่ม Stamina Recovery อีก 20% อันนี้ก็ถือว่ายกโล่แล้วเราได้ประโยชน์อะไรบ้าง ได้ทั้งลด cooldown ของทีมงานเราครับ แล้วก็ Stamina Recovery มาอีก 20%ส่วนอาวุธที่ผมใช้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ผมใช้ bombard ทั้งหมดเลยครับ ดังนั้นเฟอร์นิเจอร์ที่เหลือผมก็ใช้ bombard work ครับทำ damage แรงขึ้นทำ damage กระจายขึ้น และก็ต่อเนื่องกันยาวๆด้วย bombard ที่วิ่ง projectile เร็วขึ้นครับ เพิ่มเติมให้นะครับ ขณะที่เรากำลังสู้กับไอเคอยู่นะครับ อย่าไปยิงศัตรูรอบข้างเด็ดขาดนะครับ พยายามหลบเลี่ยงเขาหลบให้ได้นะครับ เพราะว่าศัตรูเหล่านั้นก็มีประโยชน์เหมือนกัน เราจะได้ใช้เป็นเป้าหลอกไอ้เคของเราครับ เขาจะได้เข้าไปโจมตีครับ เมื่อเขาเข้าไปโจมตี เราก็สามารถที่จะทำ damage กับเขาได้อย่างนั้นเอง มาต่อกันที่อาวุธครับ สำหรับอาวุธนี้เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ผมใช้ Skolok Long Knife ครับ ปืนนี้เวลาที่เราหันหัวนะครับ ผมเอาไว้ด้านหน้า เวลาเขาก็โจรใส่เพื่อน หรือว่าตัวเราเอง ผมก็จะได้ยิงได้เร็วขึ้นครับ ส่วนด้านหลังครับ ปืนหลังเราใช้ซัมซาม่าครับเลเวล3นะครับ เป็นคล้ายๆลูกซองครับ เผื่อเขามาข้างหลังเราก็ยิงสกัดกั้นเขาสักนิดหนึ่งครับ ที่ใช้ปืนกระจายกระจายนี้ว่าตัวเองนี่ยิงไม่แม่นนะ ไม่ใช่อะไรหรอก ถัดมาปืนซ้ายปืนขวาผมใช้ Dardanelle Gun นะครับ เป็นปืน bombard นะครับ ที่จะยิงศัตรูไปแต่ปืนนี้ยิงทีละลูกเองนะช้านิดนึงครับในเรื่องของการ reload ครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้ครับ จะเป็นไฟ bombard ก็ได้เอามาแทนที่ครับ จะได้ยิงรัวๆสำหรับของผมเองกะว่าให้โดนเต็มๆแรงๆไปเลยนะครับ ไม่ได้ยิงรัวๆ แต่เพื่อนๆก็จะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ ปรับเปลี่ยนได้ตามความถนัดเลยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นปืนตรงกลางครับ Riopod ครับ ปืนตัวนี้บางทีก็เอาไว้ สำหรับยิงเขาครับในระยะไกลๆ แต่สำหรับผมเองเอาไว้กดดูภาพมุมสูงเท่านั้นเองครับ ให้รู้ว่าเขาอยู่บริเวณไหนแค่นั้นเอง ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดู gameplay กันนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาให้นะครับ เป็นข้อมูลที่ผมเข้าใจกันเบื้องต้นนะครับ หากมีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ อันเป็นอย่างนี้ครับพี่ ยินดีครับ เพื่อเราจะได้เล่นเกมนี้ไปด้วยกันยาวๆครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี
Reinforcements! Fire! Full sail! Brace yourself!
Good as new, Captain. It's coming from behind!
Getting ready to attack!
Open out the sail!